โอเคครับก็ตามชื่อนะครับที่ หมูป่าได้บอกนะครับคือตอนนี้โอเค คือผมหลังจากที่ผมไปเบียวดาบพิฆาตอสูรมานะครับก็ในภาคปราสาทและขอบเขตนะครับก็ น้ำตาแตกครับใครที่ไปดูก็หวังว่าจะเป็นกลุ่มที่น้ำตาระเบิดแบบผมนะมันก็ไม่เชิงระเบิดหรอกแต่ว่ามันก็ซึมอยู่ <laughs> แล้วก็เกมผมก็เพิ่งรู้ว่าเกมมันออกมาอะไรเงี้ยว่ามีเกมอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็ไม่ได้เล่นภาคหนึ่งเลยเนาะดูเรื่องดีกว่าไปอาจจะเพลินๆนะ อันนี้มันน่าจะเล่าก่อนที่จะไป ภาคย่านเริงรมย์หรือเปล่าวะผมก็ไม่แน่ใจอะ ปกติผมไม่ใช่ ผมเป็นคนหนึ่งเลยที่ไม่ค่อยเล่นเกมแนวนี้นะหมายถึงว่าแบบเนื้อเรื่องอาจจะเล่น แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่เล่นหรอก นี่คือกูต้องเข้าไปข้างในแล้วใช่ไหมอะ กูเจอใครปะเนี่ยเอ้ยเสียง <coughs> เย้กลิ่นสูตรนะกลิ่นแมลงกลิ่นความกลัว โอ้ยจอยสั่น เย้งงอะดิ น้องกูมาแล้ว เล่นไม่ได้เล่นจอยตั้งแต่แบบเล่นเพทูอะ เพทูเพวันเลยอะ เล่นจอยล่าสุดก็คือแบบนั่นแหละ
俺が相手だ。
ปานวาลี โอ้ยเชี่ย มันหัวเราะแล้วทนไม่ไหวแล้ว เออเออ เออเออ เออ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 มันหัวร้อนเอ้ยไม่นะ
お前とは違う。決して鬼の味方にならない。
เอ้ยโอ้โหผมพลาด ไปทุกคน
どういうことだ。
<laughs> หัวมง
水の呼吸、死の型。
เอา เยส เชี่ยแม่งให้กดปุ่มด้วยผมเกาจมูกอยู่ แต่ผมชอบแอนิเมชันนะ ผมว่าหน้าโตะแม่งเฟียวแล้วนะโหเกมนี้แม่งแบบ สุดจัด อยากให้คนมาเล่นกันเยอะๆกดแรงจะได้งัดกัน อ้าวเช้าแล้วนะ อ๋อเข้ากระเป๋า
必ず元に戻してやるからな。
หมดแรงเนี่ยเดี๋ยวสกเข้ากระเป๋าละ เอ็ดเลยเว้ย ตึงพอดไปต่อครับ เพื่อ original ของเกมนะครับ อ้าวอ๋อจริงด้วย ก็ไป ภาคย่านเรือลมนะเรือเลยผมลิ้นผมระเบิดว่ะไม่นะปล่อยเธอ ไม่ปล่อยเลย ปล่อยไม่ได้
うるせえな。
อ้าว
黙っとけ。
เราบอกว่าเงียบไปแล้วนะ
女の子に何してるんだ。
เฮ้ยนี่ทำอะไรเด็กผู้หญิงล่ะเอ๊ะ ปล่อยดูนี่เอ้ยเอาหมงไม่ทันเขาเป็นนินจาดิ
愚か者。
เอ๊ะแล้วช่วยคนโง่เขลา
俺は元忍びの宇髄天元様だぞ。
นี่ฉันเป็นถึงนินจาเลยนะประมาณนั้นแล้ว
その界隈では派手に名を馳せた男。
葵さんたちを離せ。
ปล่อยพวกคนเอาเดี๋ยวนะแล้วคนอ้าว ไอ้คนลูกจิต
てめえらこら！
俺は上官柱だぞこの野郎。
ฉันเป็นโซลักเลยด้วย
お前を柱とは認めない。
มันคืออะไร
じゃねえよ。
คืออะไรแกวะ
お前が認めないから何なんだよ。こいつら連れて行くんだよ。
เขาบอกจะเอาผู้หญิงไปทำภารกิจครับ
代わりに俺たちが行く。
ไอ้รู้ผมก็จะบอกนะอันไหนไม่รู้ผมก็จะ เยส เขามาช่วยแล้ว หมูป่าแล้วพ่อหนุ่มหัวเหลืองเยส เราเอาพวกเขาไปเอาพวกผมไปได้ละ
ああ、おいちゃんたちを離してもらおうか。
บอกคุณโอ้เดี๋ยวนี้นะ พี่เสิร์ฟไม่ไหวแล้วมันสั่นเลยแต่ว่าภาค
あ、そう。
ภาษาแล้วเขตโคตรตึงอ่ะ
じゃ、一緒に来ていただこうかね。
สาวน่าชอบเยอะจากที่ผมสังเกต
どこ行くんだおっさん。
อาจจะไปที่ไหนอ่ะคุณลุง เป็นย่าน ที่นะครับ
鬼の住む
ย่านคมแดงหรือเปล่า
遊郭だよ。
ใช่ไหม ย่านคมแดงก็อย่างที่ว่าเป็นย่านที่ ย่านเรือลมก็นั่นแหละ
で、
ตามนั้นเลยอ้าวศพอะไร
お前らにやってもらうことだが、遊郭に潜入したら、まず俺の嫁を探せ。
กินไม่พักเลย มีปัญหาอะไรหรือเปล่าไอ้พวกเด็กเวร
手紙で来るときは極力目立たぬようにと何度も念押し。
เทกามิเทกามิมันคืออะไรนะ จะไปส่องหาเมียมันนั่นเองครับเนี่ยสามคนเนี่ย มีมันสามคน
嫁も死んでんじゃねえの。
นี่ไม่ตายหมดแล้วเหรออยู่นั้นโอ้โหด้วยคนเลย <laughs> มึงไปนอนด้วยกันซะ
わかりました。
แล้วผมจะเข้าไปช่วย ถ้าเจอเมียเรามันจะเข้าไปช่วยประมาณนั้น แม่งนอนนิ่งด้วยกันเลยเฮียสองคนปากซิ่งจัด นี่คือกูต้องไปไหน
あの。
ทำไมเสียงภาคเหมือนสะกดเลยวะเฮีย ผมรับไม่ได้
大した才能もないのに剣士などなるからだ。だから死ぬんだ。
อ๋ออันนี้น่าเป็นต่อจากภาคหนึ่งครับที่ นั่นแหละครับ กลายเป็นโดนัท
文禄さんの最後を家族に伝えに行った時、いきなり殴られたのは驚いたな。
อ๋อครอบครัวก็ต้องกดนะธรรมดา
新次郎さん、
พ่อมันข้างมากเลยตอนที่แบบ
当然だ。息子を亡くしたんだもんな。
ถ้าใครดูนะ ใส่ทุกคนเลยเมาด้วย เนี่ย
そうか、お前、火の呼吸の使い手だな。
เนี่ยพ่อมันเห็นว่าแบบ
そうだろう。
มันใช้ปาน ตะวันได้
あの時、新次郎さんは俺を見て、火の呼吸の使い手だと言った。
ถ้าแบบ ที่ผมไปเคยเห็นมานะถ้าเขาแบบ ถ้า
もしかしたら、日の神神楽と関係があるかも。
ไม่เป็นโดนัทก่อนนะไม่แน่อาจจะแบบ เข้าใกล้แบบปานตะวันสุดแล้วนะ
わからずじまいだ。
อันนี้ผมไปเห็นมานะผมไม่รู้จริงไม่จริงอ่ะใครที่รู้ก็ พิมพ์ไปใต้ด้วยครับว่าใช่หรือไม่ใช่ ในหม่งไปทีนึงเลยฮะ ชินจูโร่
千次郎君も。
พ่อของนั่นแหละเนี่ย นี่เลยข้างเลย เหมือนทันจิโร่ได้แบบบาบันจัด
ありがとう、千次郎君。
煉獄さん、
เซนจูโร่
俺。
กูหลอนหมดแล้วน่ะใครเขาบอกคือลูกก็ได้สอนชื่อ เย็ด เชี่ยแม่งอนิเมะจัดอะทุกคน ถ้าแบบไม่ได้ดูเมะมาเล่นอันนี้ก็ไม่ต่างกันเลยนะ แต่เมะก็อาจจะได้ feel หนึ่งว่ะ
今日も大盛況じゃねえか。
ผมว่านะ นี่
いいか、
เข้าใจหรือเปล่า
ここからは敵の巣の中だ。気合い入れやがれ。よし、それじゃ行動開始だ。
ไอ้เหี้ย ผมเคยเอาหน้าแบบนี้แต่เป็นสีสิวตั้งโปรไฟล์ด้วยยังหลุดอะ
まずは突影に向かう。ついて。
หน้ามันหลุดมากเลย อันนี้
男と女の見栄と欲、
ขอต้อนรับสู่ โยชิวุระนะครับ
愛憎渦巻く夜の。
ย่านนี้จะมีแต่คนประมาณนะ ผมตกใจผมว่ามีคนพูดแม่งพูดด้วย
細工な子たちだね。
<laughs> ยิ่งไอหมูป่าอินุสุเกะหน้าแม่งหลุดสุดละ อยากจะรับอยู่แต่
そこをなんとかお願いできないかね。
เอาคิดอยู่ นี่ ช่วยรับสักคนหนึ่งได้ไหมครับ
おかみさんに仕込んでもらえたら光ると思う。
ใช้ความหล่อสู้เลย
ああ。
แม่สาว แม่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 
まあ一人
แม่เล้าใช่แม่เล้าปะวะเรียกแม่เล้าได้ปะวะ
くらいならいいけど。
ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ต้องเรียกไงดี
じゃあ真ん中の子をもらおうかね。素直そうだし。
มาดามเนี่ย คุณนายแล้วกันเรียกอย่างนี้ดีกว่า
一生懸命働きます。
<laughs> แม่งรั่วสุดละสามคนเนี้ย
本当にダメだなお前らは。
อันนั้นขายออกแล้วเหลือสองคนขายไม่ออก
3問でしか売れねえじゃん。
<laughs> ใช้ไม่ได้เลยพวกนายขายไม่ออก เชื่อผมเกือบกด O แล้วเกือบสคริปต์กด B แล้ว
すみこちゃん。
เช้าแล้วอะซูมิโกะจัง ซูมิโกะจังด้วยชื่อ
どうしました？足抜けって何？
เอาไปห้องไหนดี อ้าวน้องน่ารักอยู่เลยอะ ถ้าผมอยู่ในยุคนั้นแล้วผมไม่ออกหรอกจากย่านโคมแดงอะผมบอกเลย
すごい荷物だね。
กูนี่แหละลูปเก็บทุกบ้านน่ะ
微熱花魁への
ผมจำไม่ได้ว่าใครจะเป็นคนเจอไอ้นี่เป็นคนเจอป่าวะใช่ปะ ผมลืมไปแล้ว ว่าสวนอยู่ที่ไหนอะ สวนน่าจะอยู่กับบ้านนี้เยส ออกมาเลยนะใครอยู่งั้นน่ะ เฮีย แม่งคงกินไปหลายคนแล้วอะผมว่า มันหนีไปแล้วเลยเมื่อกี้สั่นเมื่อกี้น่าจะหนีไปแล้วครับ
ねえ、
เยส
あの子よ。
เด็กคนนั้นดิ
三味線がすごく上手なんだって。
เขาเล่นไอผมไม่รู้เรียกว่าอะไร
耳がいいみたいよ。
เราชมเลยนะซันนิสึต้องทำให้ได้
便所掃除でも何でもいいんでもらってくださいよ。
เนี่ยฉันเชื่อรับไอเด็กไปด้วย
いっそタダでもいいんで、こんなのは。
เอ้ย แม่งใช่เลยอ่ะ นี่ไหมอันนี้ข้าง เอ๊ะจะทำให้เสียใจเลย เอ๊ะ ในกลุ่มมันไข่ไม่ออกสินะ อะไรกูต้องเล่นเหรอ เชี่ยแล้วผมปุ่มอยู่แล้ว X K X X A อยู่ล่าง ผมยังหลอนปุ่มอยู่อะ มันต้องกดย้ำๆมาวะช็อตเมื่อกี้ ผมพลาดได้เอ็กอะไอ้ไม่งคนยินเหรอโทษครับ เกือบกลายร่างแล้วกู กลับมาก่อนลูก อ๋อมีน้องร้องไห้มีคนร้องไห้นะเซเซอร์
網酔いさん来た。
มีคนร้องไห้เซเซอร์
ひくひくぐすん。
มีคนร้องไห้อย่างนั้นเหรอ เสียงร้องไห้ดิเมื่อกี้
一大事だ。
เย็ด
女の子が泣いてる。
ผู้หญิงคนไหนเป็นคนร้องไห้ผมจะไปช่วยเองอันนี้ผมเติมไปนะ ไปเลยเพื่อน โอ้ย
めちゃくちゃなんだけど、どうしたの
โอ้แล้วห้องก็เลยห้องนี้อะไรกันเนี่ยเลยเทปตุ๊บเป๊ะไปหมดเลย
ごめんごめんね。君を怒ったわけじゃ
ฉันจะไม่ทำให้เธอกลัวหรอก ไม่ทำให้เธอ อุ้ยนี่สินะ
あんた、
นี่นาย
人の部屋で何してんの？
มาทำอะไรในห้องของคนอื่นล่ะ นี่มันอสูรนี่หว่าที่อยู่ข้างหลังกู ไม่ได้ยินเสียงเลยแล้วแบบมาข้างหลังประมาณนั้นครับ
おい、耳が聞こえないのか？
ไม่ได้ยินหรือไงที่ฉันถามล่ะ
勝手に入ってすみません。
ขอโทษนะคะที่เข้ามาโดยพลการ
部屋がめちゃくちゃだったし、この子が泣いていたので。
รู้สึกเหมือนมีผู้หญิงร้องก็เลยเข้ามา
ぶっさいくだね、お前。
ไม่ใช่ครับผมมัว
気色。
เอ๊ะโดนด่าทุเรศเลยนะเซสึ
死んだ方がいいんじゃない？
หน้าอย่างนี้ตายทิ้งดีกว่าโอ้โห
部屋は確かにめちゃくちゃのままだね。片付けとくように言ってたんだけど。
โอ้ย โอ้ย
うるさい！
เงียบ
ギャーじゃないよ！部屋を片付け
น่ารำคาญด้วยไม่ต้องมาร้องเลยนะ ขอโทษนะคะ
な！
โอ้ยยกโทษให้ด้วยยกโทษให้น้องโอ้ยหูน้องกูฉีกแล้ว นี่แก
何？
อะไร
手
ขอร้องให้ปล่อยมือเธอทีไปปล่อยมือเธอปล่อยมือทีเธอค่ะไอ้เหี้ยเธอทีขาอะไรของกูน่ะโอ้ย
離してください。
นี่กูบ่ได้พูด
あのガキ。
กูถามจริงเธอเธอกูละโห
受け身を取り合う。
หำจะออกแล้วเซเนเซอร์
一般人。
เซเนเซอร์จะโดนแดก
少し時間がかかったけど、
เอ๊มีเวลาเต็มตัว
うまく連れてきたわね。
โอ้จบ chapter 1นะครับ เยส
から
<coughs> อ้าวก็บอกว่าไงอ้าว
俺んとこに鬼がいんだよ。
อ้าว
こういうやつがいるんだって。こういうのが。
กำลังอธิบายเรื่องอสูร
いや、俺たちは。
恥じるな。生きてる奴が勝ちなんだ。機会を見誤るんじゃない。
เอ๊ ไอ้พวกนี้อยากช่วยครับแต่เซนแต่ว่าอุซุยมันอยากให้กลับเพราะว่ากลัวไม่ปลอดภัยละ
くそ。
โถ่ไอ้ลุง
伊之助、
เอ็นสเกะ
宇髄さんはああ言ったけど、俺たちは俺たちでできるところまでやろう。
อะไรที่เราทำได้เราก็ทำอะไรที่ทำได้เราก็ไปทำ
ここに潜んでいる鬼も気になるが、何より善逸が心配だ。
chapter ที่2
早く伊之助のところへ。
อ๋อจะไปช่วยโนสเกะ มาในโนสเกะ ได้กลิ่นอีกแล้ว
匂いがする。
กลิ่นแรงมาก
甘い匂いがかすかに。近くに何か手がかりがあるはず。
<coughs> ไป
この辺りを探してみよう。お？
กินแล้วไงกูอยากเก็บของ
不思議なものを手に入れたぞ。小稲さん、
ฉันน่ะ จะปราบอสูรให้หมดเลย
時とやら。
เอา อ๋อนี่กำลังกินปะ ฉากนี้ถ้าผมจำไม่ผิด
鬼狩りの子来たのね。
อ๋อมาแล้วสินะ
何人いるの？一人は黄色い頭の醜いガキ。
<coughs> เชี่ย เป็นผมเจออย่างเงี้ยผมเป็น
柱は来てる？もうすぐ来る？
ทันจิโร่ผมช็อกอยู่นะ
あんたは柱じゃないわね。
อ่า
弱そうだものね。
เชี่ย ลำดับ6
上限の6。
ชิบหายแล้วผู้หญิงกำลังจะโดนกิน
どうなってる。小稲さんの体がない。
โดนกินแล้ว
その人を離せ。
ปล่อยผู้หญิงคนนั้นเดี๋ยวนี้นะ
誰に向かって口を聞いてんだお前は。
เออโอ้ โอ้ ช็อกไอ้เหี้ยไม่ทันตั้งตัวเร็วมาก
早い。見えなかった。
มองไม่ทันเลย
よかった。
โอเค
箱は壊れてない。
กล่องยังไม่แตกกล่องยังไม่มีปัญหา
でも次に攻撃を食らったら壊れる。
แต่มันก็กลัวการโจมตีครั้งต่อไปครับเดี๋ยวกล่องระเบิดเอ้ยเนสโก้
禰豆子ごめん。
ก็เนสโก้
肩紐がちぎれた。背負って戦えない。
มันพี่สู้ไม่ถนัดหนูอยู่นี้ไปก่อนนะลูก
箱から出るな。
目玉だけほじくり出して食べてあげる。
มันจะแดกแล้ว ออกมาสิวะ ปานวาลี คนลุกว่ะเฮียพอผมพูดอะไรเงี้ย บังอาจนัก
ううん、
แกกินไปเยอะแล้วใช่ไหม
身のこなしは悪くないわね。
โดนแน่ แกกินไปเยอะแล้วใช่ไหมมนุษย์น่ะ มึงโดนกู เอ้ยอ้า
異能がある。
ปานวาลี
帯の中に取り込める。
เออ เออ
建物の中を探しても探しても
เอาเถอะ เอ้ยมึงตื่นสักทีเดี๋ยววะ
ような抜け道がなかったわけだ。
เออ เออ
腕が通れる隙間さえあればよく持つんだ。
โอ้ยเฮียชิบหายแล้วทุกคน เก่งจังวะอ้าว
にしようかしら。
เอ้ยมันทำให้กูตายอะไร เออ เออ ปานวาลี
いけ！このまま一気に首を。
เออต้องฟันเข้าไปอีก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 
もしかしてあんた、私相手に善戦してるだなんて勘違いしてるんじゃない。
ว้า
もしそう、
เอ้ยหลบเอ้ยหลบไม่ทัน
力量の差もわからない。
とんだ間抜けなガキだ。
気をされるな。
เออ เออ ไอ้เหี้ย มา เออ มา
私に勝てるわけない
เออ
あんたの力じゃ相手にならない。
เอ้ย ไม่นะ เออ รับไปซะ โอ้โห ผมเพิ่งเห็นว่าแม่งให้กดบูท ไหนดิ
あんたたち何人で来たの？ 4 人。
อยู่กับพี่ก็หอบแล้วอะหนูสู้ไม่ไหวหรอก
正直に言ったら、あんたの刀もう刃こぼれして。それを打ったのは
ดาบนาย มันเปาะหมดแล้ว
ろくな刀鍛冶じゃないでしょ。
ดาบมันจะแตกแล้ว
違う。この刀を打った人はすごい人だ。
เอ๊ะ
腕のいい刀鍛冶なんだ。
じゃあなんで刃こぼれすんだよ、間抜け。
กำลังดู มูลี่ดาบกันนะครับตอนนี้
やる。
ต้องได้แน่
燃やせ。
ถ้าทันจิโร่พวกนี้ผมก็จะสู้สุดใจ ตัดคอมันซะ
心を燃やせ。
เอ้ยมาแล้วเว้ยเชียร์ขนลุก โอ้เดี๋ยวครับ อารมณ์ผมมันมา ชุบปากเลยเมื่อไหร่เฮีย ซูมขนาดนี้ ลงมาดิวะ อ้าว อ้าว
ネズミども、刀だ。
เย้เรียกหนูเอาดาบมาให้
ムキムキ。
ผมลืมแล้วเนี่ย เย้เรียกดาบเรียกชุด
に対し
กระล่างแล้ว กูมาแล้วหมูป่าบ้าคลั่ง ขออนุญาตเก็บของนะ นี่นายตัวอะไรเนี่ย อย่าบูลลี่กันผมก็แค่หมูป่าที่ผ่านทางมา เฮ้ย สวัสดีน้อง มาซื้อพี่เร็ว มาซื้อพี่ไปอยู่ด้วยเร็วแล้วพี่จะนำความสุขไปให้ รู้จักไหมหมูป่าพาทัวร์ ผมกำลังพารีวิวอยู่ทุกคน เอ้ยกูจะรู้เว้ย มุดไปเลย อีโมมังเม นี่ต้องเกลียดแล้ว นี่แม่งหมูจริงเลยเฮีย
衝突もし
เออ
止められ
ไม่มีใครอยู่บนได้แล้ว โอ้โหดึงมาเลย อ๋อนี่คือคนที่มันกินว่าวะอยู่นะ
もの。
คนมันกินอยู่อ๋อนี่ไงเมียมันก็โดน
感触。
สองคนโดนโซ่เอา
何してんだこいつ。
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรของมันรู้นะเออไอหมอนี่กำลังทำอะไรของมันรู้นะอ้าว ถ้าฟันแล้วคนมันจะรอดปะอ๋อรอด
お前が何をしてるんだよ。
นี่นายกำลังทำอะไรของนายอยู่นะ
よそ様の商
食料庫に入りやがって。
นี่เข้ามาเนี่ยได้
覚悟はできてんだろうね。
เชียมันข้างแล้ว เฮ้ยอะไรของมันวะเนี่ยขยะแขยงชิบหาย
ミミズ帯だと？
นี่มาแล้ว
ミミズ帯とはうまいこと言うもんだ。
มากิโด
ほんと気持ち悪いです。
<coughs> สุมะ
誰だてめえら。
เกมใครวะเนี่ย เย็ด เข้ามาสิวะไอ้พางโง่
こいつはどうだい？
ミミズみたいにビヨンビヨンしやがって。
เออ
100枚おろしにしてやるぜ。
หลบแล้ว
食料貯蔵庫にまで鬼狩りが入ってくる。
เชี่ยขอบคุณมากเฮ้ยตึ
そう。
薪を捕らえる
ปานสัตว์ป่า
邪魔をしたやつ。
ปานสัตว์ป่า โอ้
保存していた人間は殺しても
ปานสัตว์ป่า ปานสัตว์ป่า
殺すより受け止めが難しいかもしれない。
โอ้ เราไปช้า
人間を受けて切りやがる。せっかく鮮度の高い食料を保存し
เดี๋ยวเสียงกดอย่างเมามันโอ้ผมกดทุกปุ่มทุกปุ่มที่ไม่ใช่ปุ่มตี โอ้ย
ミミズ帯なんぞ敵にやら。
ชิบหายแล้ว
ない、クソ虫が
กูดูอะไรวะเนี่ย ไม่นะคุซุมะ
口だけじゃいまいましいイノシシが。
เอ๊ะมันอิจฉามันอิจฉา อิจฉาเหรอ
すぐ始末してやるよ。
มีอีกวะเนี่ยเฮีย หรือระดับเอสวะ โคตรตึงอะสู้ผมไหว เดินถ่ายกูพอเลยเฮีย เฮ้ย
何か近づいてくる。
มีอะไรกันมาข้างบนนั้นเหรอ เย้สวยมาแล้ว
地上からここまで風穴が開いたの。この気配、
กูมาตามเมีย
柱。
เสาหลัก สินะชิง เย็ด เอาแล้ว
天元様。
ท่านเทนเงิน
マキオ、
มาเกียวสุมะ
すまん。派手にやってたようだな。さすが俺の女房だ。
สมแล้วที่เป็นแฟนของภรรยาของฉัน เออ เย็ด
すげえ、すんげえぞ。さすが祭りの神だぜ。
เย็ดไอ้เหี้ย
さーて。
เอาเนอะทุกคนโอ้ยเฮ้ยเอ้ยผมว่าจะเพิ่มเสียง
ド派手に行くぜ。
คิดไปคิดมาก็อยากเพิ่มเสียงเหมือนกันนะ